อัปเดตประจำวันอาทิตย์ ประจำวันเสาร์ดีกว่าเนาะอัปเดตประจำวันเสาร์นะที่ 27 นะพฤษภาคม ก็มี Dog World Dog World Dog Peg Dog Egg JN Dog Chase มี Hot Dog ด้วยนะ แล้วก็ Hardcore Only Hill เป็นฮิวที่สุ่มได้เฉพาะ Hardcore เหมือนกับชิบะเลยใช่ไหม แล้วก็มีNightmare Exclusive นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูขอไปดู Dog World นะนี่ใช่ไหม Dog World ต้องไปทางไหนอ่ะ ไป Dog World Dog World โอ้เฮ้ยบ้านหมา น่ารักอ่ะ เดี๋ยวส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เรามาแบบ วันไหนด้วย ได้อะไรมาวะหมาแม่มด โอ้ทำสวยนะทำกว้างด้วยอ่ะ ผมว่ามันน่าใจนี่แหละ แมปสวยมากทุกคน โอเคเดี๋ยววันนี้มาทัวร์แมปก่อนแล้วกันแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยอ่านอัปเดตแบบตัวเต็มนะทุกคน ไปอันนี้เป็นอะไร City Dog อันนี้คืออะไรอะ City Dog ปะ ดูหน่อย ใช่ด้วย Dog City อันนี้อะไรอะ ลง ที่ดับเพลิงเหรอ ไปอันนี้เป็นโอ้100 billion ไปแล้ว นี่ปะ อันนี้น่าจะเป็น Giant Dog ใช่ไหม Giant อ่ะ ขอไปดูไข่หน่อย หลักๆก็จะมีDog World แล้วก็ไข่ใหม่สัตว์ใหม่แล้วก็เป็น Exclusive นะ นี่ฮะในแม่เอก มัน ที่ผมโพสต์ลงไปมันคล้ายๆกับไอ้ดอเลยเนาะ ว่าไหม หรือว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาวะ น่าจะไม่ใช่หรอกอันนี้น่าจะเป็นการออกแบบเองอะ แต่ว่าก็สวยนะคน สวยมากเลย อ่ะแล้วก็ขอไปดูตรงนี้หน่อยอันนี้เป็นเอ๊ะทำไมมันเป็นเอ๊ะทำไมสีมันมืดอ่ะ ทำไมมันมืดอ่ะทุกคน เอ้าแล้วไอ้คิ้วอีกตัวหนึ่งอะที่เห็นในลีก อ๋ออยู่ในอ๋อ แล้วก็มีฮิวอีกตัวหนึ่งอยู่ใน hardcore นะขอไปดูหน่อยแป๊บหนึ่งจะมองไม่เห็นแล้วทุกคน น่าจะมองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเป็นฮิวที่ผมโพสต์ลงไปนะเป็นตัวใหญ่ใส่ที่คาดผมอ่ะเป็นหมาสีเหลือง ไม่รู้มันชื่ออะไรชื่อว่าหรือเปล่า โอเคทุกคนอัปเดตก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันพรุ่งนี้เช้านะเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ละ สุมีไม่ได้เลยฮะ